นี่คือจอมยุทธเด้ เบื้องหลังเพิ่นนั่นบ่ธรรมดาเด้ แต่ตุ้มบักหอยคัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่ โอ้ ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลด โดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มหมัดเมาจังซี้ โอ้ย บ่ต้องห่วง ลาวฝึกได้เบิด ย่า ว้า ย่า เสีย เส เฮ้ย เอ๊ะ เว้าง่ายๆ ซะ ลาวบ้าหนังจีน คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะ เพิ่นว่าหวา บ่ว่าเช้าว่าแลงนั่งฝึกลมปรุงลมปราณแล้ว ท่าไอ้หนุ่มหมัดหมอกหมัดเมาเอามาใส่เบิด เห็นเขาเฮ็ดจั่งใดจำมาใส่เบิดทุกอย่าง การฝึกมันก็ธรรมดา ใส่ไม้ลางเทื่อมันก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อย แต่ปานนั้นก็ยังบ่หลาบอยู่ หาตักขี้ยกขี้ย่าง เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็สวมวิญญาณจอมยุทธคือเก่า ประเภทลีลานี่บ่ต้องห่วง ถ้าสิเฮ็ดได้ มื้อนั้นลาวก็มาหาตักขี้ยาง เฮ้ย เข้มข้นดีจริงๆ อะ ว่าแล้วก็ตักขี้ยาง ขนาดตักขี้ยางก็ใส่เพลงมวยจอมยุทธสิ ตักแล้วแล้วก็ อะไรวะ เอาละบาดนี่ ต่างว่ามีคนมาเห็นบุนี่ คนมาเห็นเขาก็สิหัวขวัญลาวอยู่นั่นล่ะ ตักขี้ยางแล้วก็ต้องจูดเด้ จูดให้มันน้ำ ให้ขี้ยาง ให้น้ำยางมันออก